โอ้ยสารวัตรครับแม่ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่รอดตายมาได้เนี่ยแม่น่าชื่นชมจริงขอจับมือที
ใจเย็น
ด้วยดิข้าก็เป็นห่วงเขานะโว้ย
เอาชื่นชมสิ
ดีใจด้วยนะสารวัตรรอดตายมาได้เนี่ย ผมว่าสารวัตรต้องมีของดีแน่เลยเออ
โอ้ยไม่มีครับ
หอยไข่
มีเปล่า
ไม่มีหรอกครับ
ถ้ามีก็แบ่งกันบ้างดิ
เออเออ ก็มองใครไม่สนใจเราเลยเออเลิกลักเลิกลัก
ดูลอกแรกนะสารวัตร
ลนนั่นเนี่ยสารวัตร
คุณลิน
อ้าว
คุณมาเชิญ
รู้แล้วอะไร เจอสาวลืมเพื่อนเลยเนี่ย
ผมคิดถึงคุณมาก ผมคิดว่าจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว
หวานเฟี้ยเพี้ยระเบิด
ทัพ ฉันไม่เข้าใจว่าเรื่องสุเมธมันก็จบไปแล้วเนี่ย แต่ทำไมพวกเรายังถูกคุกคามอยู่
สุเมธมันเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่ง
ศัตรูตัวจริงของพวกเรา มันใหญ่กว่านั้นมาก
ใครคะ
ผู้กำกับ
พวกเราต้องการคนแบบคุณนี่แหละ
ท่านคะ ผู้กองวินิตค่ะ
ผมได้อ่านรายงานของคุณจากผู้กำกับแล้วนะ ผมขอชื่นชมคุณในเรื่องความซื่อสัตย์และยึดมั่นในหน้าที่
ไม่อยากจะคิดเลย ว่าคนที่สมบูรณ์แบบอย่างคุณปฐพีจะอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
แต่มันก็ make sense นะ ที่ปัตตภีช่วยให้ชลิดาหลุดคดีได้ เพราะอำนาจทางธุรกิจของปฐพีเนี่ย ก็แทบจะกุมประเทศนี้เอาไว้แล้ว
แสดงว่า ผู้กำกับชัชวาล ก็ต้องทำงานให้มัน
พวกมันเนี่ยกุมอำนาจเอาไว้ทั้งหมด ทั้งข้าราชการ นักการเมืองนักธุรกิจ แถมยังมีนักฆ่าฝีมือดีในสังกัดอีก
แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้ล่ะคะ เหมือนวิ่งชนกำแพงใหญ่ที่ไม่มีวันผ่านไปได้
เอาไงก็เอากัน ชีวิตของฉันมันแขวนอยู่บนความตายอยู่แล้วจะตายวันนี้หรือตายวันไหน ก็ขอตายอย่างมีประโยชน์แล้วกัน
ไม่อะ ฉันไม่ยอมตาย ถ้าคนที่จะต้องตาย ต้องเป็นพวกมัน ไม่ใช่พวกเรา
ในเมื่อไอ้พวกคนชั่ว มันผลักดันเราให้ออกจากระบบความถูกต้อง ผมก็จะขอสู้ สู้ด้วยวิธีคนนอกกรอบ
ฉันจะใช้หน้าที่ของฉัน ค้นหาหลักฐานและหาความจริงให้คุณพ้นผิดให้ได้
เราไม่ได้สู้เพื่อคนใดคนหนึ่ง แต่เราจะสู้เพื่อทุกคนในประเทศ ประเทศนี้ต้องเป็นพื้นที่สะอาด ให้ลูกหลานได้กลับมาศรัทธาในความถูกต้องอีกครั้ง
บัคกะบูอินเตอร์